สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีเหล็ก เค สามห้าสาม นะครับเหล็กเยอรมันเหล็กต้านสนิมนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับชุดนี้เป็นเหล็ก เค สามห้าสาม ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับนำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆสอง สองเล่มแรกนะเป็นผลงานของอาจารย์ปู่นะครับเป็นผลงานอาจารย์ปู่ ก็ราคาเล่มละ สองพัน บาทนะครับผม สองพัน บาทนะครับส่วนที่เหลือนี่เป็นผลงานของช่างเอกนะครับแล้วก็เป็นมีดใบใหญ่นะครับใหญ่หนากว้างโหใหญ่จริงๆครับดูดูกันครับ ชุดนี้เปลืองเหล็กนะครับใช้เหล็กในปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้ใช้เหล็กเยอะมากครับ ราคานะครับราคาใบเปล่านะครับใบเปล่านะครับเฉพาะใบเปล่าเนี่ยใบละ สองพันสองร้อย บาทนะครับผม สองพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับใบเปล่าเพื่อนๆไปใส่ด้ามที่เพื่อนๆชื่นชอบได้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเล่มที่หนึ่งนะครับ เล่มที่หนึ่งเป็น มีดของอาจารย์ปู่นะครับ เป็นอีเน็บเล็กครับสวยงามมากครับด้ามไม้ไผ่ ใบยาวอยู่ที่แปดนิ้วเป๊ะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดเก้า ครับสันประมาณ ห้าจุดห้า มิลครับเป็นงานตีไล่ปลายนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับนี่ตราหัวหมูติดตรงนี้นะครับ นี่ด้ามไม้ไผ่นะครับ ปลอกสแตนเลสเคาะลายนะครับ พอดีมือเลยนะครับเล่มนี้ครับ ใครได้ไปนี่คุ้มเกินคุ้มเลยนะครับ สองพัน บาทครับพร้อมส่งเท่านั้นเองนะครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลามารีวิวเล่มที่สองกันเลยนะครับเล่มที่สองเป็นมีดทำครัวครับมีดทรงเดบะญี่ปุ่นนะครับ ใบยาว เจ็ด จุดห้า นิ้วครับ เจ็ดจุดห้า นะครับ ใบกว้างนะครับ C ไอ หนึ่งจุด หนึ่งจุดแปด ครับใบกว้าง หนึ่งจุดแปด นิ้วนะครับ สันประมาณ สี่ มิลครับ นี่ตราหัวหมูติดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับด้ามไม้ไผ่ปลอกคอสแตนเลสนะครับ ใส่ด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับแน่นปึ๊กเลยนะครับ เล่มนี้จับพอดีมือเลยนะครับ นี่คุ้มเกินคุ้มเลยนะครับราคา สองพัน บาทครับมีดทำครัวมีดอะไรเงี้ยต้องใช้แบบ กันสนิมเนี่ยครับต้านสนิมเนี่ยครับสบายใจเลยครับ สองพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับต่อมาชุดนี้ผมเอามากี่เล่มเนี่ยสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเล่มนะครับเฉพาะใบเปล่า ผลงานช่างเอกนะครับ มามาดูเล่มที่หนึ่งครับนี่ งานทิ้งผิวไฟนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยบอกรายละเอียดนะครับ คมมากนะครับ เดี๋ยวค่อยบอกรายละเอียดนะให้ดูเล่มที่สองนะครับ ให้ดูเล่มที่สองก่อนนี่ คมมากครับ ให้ดูเล่มที่สามนะครับ แหม นี่ครับ เล่มที่สี่ครับเล่มที่สี่ อุ้ย โดนเล็บ โดนเล็บ เล่มที่ห้า เล่มที่หก เล่มที่เจ็ด เล่มที่แปด เล่มที่เก้า อ้าวเล่มสุดท้ายเล่มที่สิบครับ คมหวานหวานทุกเล่มคมหวานหวานทุกเล่ม อ่ามาดูอ่ะเล่มที่หนึ่งนะครับ ใบยาว สิบจุดสอง นิ้ว ใบกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว สันหกมิลครับ คมกิ๊บเลยนะครับ เล่มที่สอง สิบจุดสอง นิ้วครับ กว้าง สองจุดสาม ครับ สันหกมิลครับ รับรองว่าสวดทรงสวยทุกเล่มนะครับ ใบที่สามนะครับ สิบจุดห้า ครับ สิบจุดห้า นิ้ว กว้าง สองจุดสอง เอ้ย กว้าง สองจุดสาม นะครับ สันหกมิลครับ สวยนะครับ สิบ นิ้วขึ้นทุกเล่มนะครับ สิบ นิ้วขึ้นทุกเล่มไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ใบนี้ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วครับ สันหกมิลครับ ใบที่ห้าครับ สิบจุดสาม นิ้วครับ กว้าง สองจุดสอง นิ้วครับ สันหกมิลครับ ไซส์มาตรฐานเลยนะครับ มาตรฐานนะครับ ไซส์นี้นะครับอันนี้เป็นคราบยางนะครับ เดี๋ยวใช้ ผมใช้น้ำมันพืชเช็ด เนี่ยน้ำมันพืชเช็ดก็ออกแล้วนะครับ สิบจุดแปด นิ้วครับ เล่มนี้ยาวมาก สิบจุดแปด นิ้ว ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้ว เกือบจะเป็นมีดลาบเหมือนกันนะครับ ทรงนี้นะครับ อีเนี่ยเพราะท้อง ท้องมันตื้นนะครับ เกือบเป็นมีดลาบ ดีที่หลังมันโค้ง หลังมันโค้งเลยกลายเป็นอีเหน็บ ถ้าหลังตรงเนี่ยเป็นมีดลาบแน่นอนนะครับ อ้าวเล่มต่อไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเล่มที่เจ็ดนะครับ ผมจะนับเฉพาะแบบใบเปล่านะครับเล่มที่เจ็ดนะครับ ใบยาว สิบจุดห้า นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดสาม นิ้วครับ สันหกมิลครับ เล่มที่แปดครับ ยาว สิบจุดสอง นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วครับ สันหกมิลครับ เล่มที่เก้าครับ สิบเป๊ะครับสิบนิ้ว สิบนิ้วเป๊ะครับใบที่เก้านะครับ กว้าง สองจุดหนึ่ง ครับ สันหกมิลครับผม อ้าวเล่มสุดท้ายครับเล่มสุดท้าย ตัวนี้ใบกว้างนะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดสี่ นิ้วครับ สันอยู่ที่หกมิลครับ ถ้าใบไหนกว้างหน่อยมันก็จะหนักนะครับ ชุดนี้เปิดคมมา ปานกลางนะครับปานกลางมาจนโทนบางนิดๆนะครับแต่ไม่บางมากนะครับ ตัวนี้สู้ไม้เนื้อแข็งได้สบายเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเหล็ก เค สามห้าสามนะครับ ถ้าเอาไปแล้วมีปัญหายังไงก็ส่งกลับคืนมาแก้ไขได้นะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับส่งมาเก็บงานใหม่ได้นะครับ เอาเลยครับทวนกันรายละเอียดกันอีกทีครับแบบใส่ด้ามนะครับของจานปู่นะครับ เค สามห้าสาม ราคา เล่มที่หนึ่งกับสองนะครับเล่มละ สองพัน บาทนะครับเล่มละ สองพัน บาทที่เหลือนะครับผมจะนับตรงนี้เป็นเล่มที่หนึ่งนะครับ นับตรงนี้เป็นเล่มที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆทักมาก็ให้เอาตัวนี้เป็นเล่มที่หนึ่งนะครับ นะครับ ราคาเล่มละ สองพันสองร้อย บาทนะครับผมพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ